กี้ขับมาเจอปลา ลอย กัดแล้ว นี่ครับผม เห็นไหมครับนะ เต็มคำครับขนาดกะสงแล้วเนี่ยครับ ครับ ก็สวัสดีครับนะ พบกับผมครับช่องตกปลาออฟบางอีผุยครับผม วันนี้ก็ ออกหมายบ้านแพ้วครับผม หลังจากป่วย อยู่หลายวันครับเป็นโควิดครับผม ครับ ครับวันนี้ก็จะ ออกมา ตามหาปลาช่อนปลาชะโดนะครับ เดี๋ยวจะใช้กบยางก่อนนะครับผม ตอนนี้อยู่หมู่บ้านไหมบ้าน บางยางนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปคลองหมู่บ้านคลองตันครับผม ครับเดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้จะมีผลงานไหมนะครับผม ครับผมเมื่อกี้ขับมาเจอปลา ลอยอยู่ กัดแล้ว เต็มคำครับผม ช่อน อุ้ย แป๊บหนึ่งครับ เข้ามาคลองจางวางแล้วครับผม ขับมาเรื่อยๆครับปลาเพิ่งกัดครับนี่ครับ เห็นไหมครับเต็มคำครับเจ้าทรมานครับ 3.7 สีแดงครับผม สุดยอดครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับผม โอ้โห กะสงครับผมเต็มคำเลย ตอนแรกตีไปมันไล่มากัด ผมเลยเปิดกล้องตีดูครับผม ไม่น่าจะมีคอกนะ แป๊บหนึ่งครับผมครับ
เดินก็กิน
แป๊บหนึ่งครับผม ปากนิดเดียวครับไม่รู้ไปกัด เข้าเต็มๆเลย มิดเลยครับผม นี่ครับผม เห็นไหมครับนะ เต็มคำครับขนาดกระสงแล้วเนี่ยครับ ครับ เดี๋ยวดูแต้มต่อไปครับผม